บราวนี่ครับลูก บราวนี่ครับ โอเค Good morning หายแล้วใช่ไหมคะลูก Good boy บราวนี่หายแล้วครับ เพิ่งเข้ามาเหรอลูกไปวิ่งเมื่อกี้เจอเพื่อนไหม เจอเพื่อนรีบวิ่งเข้าบ้านเลย <laughs> เข็ดใช่ไหม โอเค Good boy นะ Good boy ดีแล้วลูก ไม่ต้องไปเล่นกับเพื่อนหรอกเนาะ นะโอเค โอเค Good boy Good boy หายแล้วครับ หายแล้วครับบราวนี่หายแล้ว <laughs> ไปดูสิ ไปดูสิเสียงใครมา ไปดูสิ มาสิลูกใครมาลูกมาดูสิ ใครมาลูก ดูสิ ไหนใครมาลูก ว้าวดูดอกไม้เราสวยมากเลย ดอกไม้หน้าบ้านลูก ไหนดูสิ ว้าว โอเค ไป โอเค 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 บราวนี่จะไปไหนลูก บราวนี่ไปไหนลูก บราวนี่ไปไหนครับ ไปไหนครับ โอเค bye bye ก่อน มา bye bye ก่อน จะเข้าห้องแล้วเหรอ bye bye ครับ ขอบคุณครับ bye bye ครับ <laughs> โอเค จะเข้าห้องแล้วเหรอ จะเข้าห้องแล้วเหรอฮะ โอเค Good boy Good morning พี่ๆแล้วบ๊ายบายแล้วนะอาจารย์อาจารย์จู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 ขอบคุณนะคะพี่ๆครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายอาจารย์อาจารย์ <laughs> พอแล้ว ไม่ต้อง โอเค โอเค Good boy บ๊ายบาย